มาแล้วค่ะ ผลิตผลของเรามาเด้อจ้า เก็บผักสดๆนะคะ ได้กินแล้วพู้นน่ะ รากเริ่มมีงาม นี่ ผักสดๆ กินมื้อละต้นก็อิ่มแล้วตัวนี้เนาะ นี่จ้า มันห่อใบ แต่ว่าบางต้นมันก็บ่ค่อยห่อดอกเนาะ เพราะว่ามันอาจสิบ่ได้แสงหลายอะนะจ้า เดี๋ยวลองเอาไปกินจักต้นเบิ่งก่อน นี่ต้นหนึ่ง อ๋อ อันนี้เอาออกไปแล้ว ยายเพิ่นเอาออกไปแล้ว จ้า มาลองชิมซื้อตำบักหุ่งมากินเนาะ แซ่บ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 จ้า สวนผักหน้าบ้านไข่มุกจ้ะ ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ อืม กรอบกรอบ โห กรอบจ้ากรอบกรอบเดี๋ยวแช่น้ำไว้ก่อนเนาะ จ้า น่ากินมาก กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆเลยจ้า ปลูกเองกินเองนักเลงพอเด้อจ้า